มูเตทารอต by หมวยหมวยมาแล้วนะคะ คลิปนี้ก็อ่ะเลือกไพ่เด็กนี้ให้ เป็นของลัคนาราศีกรกฎนะคะ หมวยก็มาใบแรก The Hangman ใบที่สอง หกถ้วยนะคะ เจ็ดถ้วย สี่ถ้วย สิบเหรียญ ใต้สำรับเป็น The Tower ห้อยหัวค่ะ อาจจะมีการวนกลับไปหารักครั้งเก่าได้ คนคุยเก่าได้นะคะ คนที่อายุน้อยกว่าคนนี้ คุณกำลังวางแผนอยู่ แล้วก็ถึงแม้ว่าปัจจุบันหรือว่าในใจนะขณะนี้นะคะ ก็ยังไม่เปิดใจให้ใครนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแหละ แต่ก็ยังยังไม่เลือกใครนะคะ ยังเต็มที่แล้วก็อนาคตคุณเหมือนแบบว่าจะหาเงินสร้างอะไรให้มันแบบว่าเป็นหลักเป็นแหล่งอะที่แบบว่าทำให้เขาหรือเธอคนนี้ดูว่าคุณมั่นคงอะแล้วก็เดี๋ยวจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งจะกลับไปเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งหรือว่าอาจจะชัดเจนกันไปเลยเนาะว่าเปิดตัวเป็นแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู energy ของฝั่งตรงข้ามเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเริ่มค่ะ ราชาถือไม้เท้า รูน่าเป็นตัวแทนของ The Moon สองเหรียญ อัศวินถือถ้วย แปดเหรียญ เจ็ดถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็นราชินีถือเหรียญ Energy เขาดีมากนะ มีความมั่นคงให้กับชาวกรกฎนะคะ แต่ตอนนี้เขากำลังกังวลคิดสับสนอยู่ว่าจะเป็นยังไงต่อ จะไปต่อหรือยังไงดี แต่เขาพยายามควบคุม balance ให้ชาวกรกฎเนี่ยยังมีอยู่ในชีวิตเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็พร้อมที่จะให้นะคะ แต่ก็ยังเลือกนิ่งดูอยู่ แล้วก็เอาตัวเองอ่ะผันตัวเองไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะ แล้วก็เตรียมวางแผนว่าจะทำอย่างไรดี จะเซอร์ไพรส์ยังไงดี จะบอกเขายังไงดี จะให้ของขวัญยังไงคุณกรกฎดี อะไรประมาณเนี้ย อืม เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่า energy ของเขาหรือเธอคนนี้ชาวกรกฎดีมากนะคะ อืม มา มาดูที่ Romance Angel กันเลยดีกว่านะคะว่า เป็นอย่างไรบ้างนะ Free yourself ให้รักตัวเองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเอ่อไม่สบายเนาะ ไม่สบายบ่อย ก็ดวงดาวโยกย้ายก็ต้องดูแลตัวเองด้วยบวกกับสภาพอากาศที่ร้อนนะคะ นี่ คุณยังมีผลต่อใจเขามากพอสมควร Getting to know another นะคะ Romantic feeling Children ค่ะ มีเด็กน้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง Honeymoon อ่ะ อาจจะพากันไปเที่ยว แล้วก็เดี๋ยวจะได้มีการบอกกล่าวเรื่องราวของความรักของคุณทั้งคู่อ่ะ เหมือนแบบเปิดใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้มันดีขึ้น แล้วก็กลับมาเป็นแบบ feeling in love โรแมนติกอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็พากันไปท่องเที่ยวได้นะคะ อืม สักครู่นะคะ มาปิดจบความรักนะคะ ว่าไพ่นางฟ้าจะปิดจบให้อย่างไรบ้างนะคะ Compromise ค่ะ เดี๋ยวจะได้มีการตัดสินใจอย่างสมเหตุสมผลในเรื่องความรักของคุณเนี่ยแหละ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ อืม Big Happy Change เปลี่ยนสถานะค่ะ Yes Let go ปล่อยวางนะ A year from now Ask your angel ค่ะ ให้ปล่อยวาง เพราะว่าอะไร ถ้าเรา เอ่อ เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ ต้องยอมรับให้เร็ว แล้วก็มันจะมีผลดีขึ้นมาเสมอ ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันจะร้ายหรือว่าแรง อันนี้ก็เป็นความคิดของหมอเองเหมือนกัน ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมามันดีเสมอ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ร้ายหรือเรื่องที่ดีนะคะ ถ้าดีมันก็คือดีต่อใจ แต่ถ้าร้ายเราก็ต้องคิดซิว่า เฮ้ย จักรวาลได้ได้ส่งสิ่งเลวร้ายเหล่านั้นนะให้เรายอมรับนะ ปล่อยวางนะ แล้วก็เดินหน้าต่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเกิดมามันไม่ได้เพอร์เฟกต์อ่ะ มันไม่มีเรื่องราวอะไรดีๆดีๆเข้ามาตลอดทั้งชีวิตทั้งลมหายใจเลยหรอก ก็คือถ้าเรื่องที่มันไม่ดีอ่ะ มันก็คือบทเรียน มันก็คือให้เราต้องยอมรับความจริงว่า เออ มันไม่ดีนะ มันคือบทเรียนนะ เราก็อย่ากลับไปทำมันอีก อย่ากลับไปอยู่วังวนนั้น วนลูปเดิมนั้น วงวนเป็นวงกลมนั้นอีก อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเหมือนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องวนน่ะ อันนี้มันก็ต้องมีการพูดคุยเปิดใจยอมรับ แล้วก็ถ้าไปต่อได้ก็คือไปต่อ มันก็จะต้องดีกว่าเดิม แต่ถ้าไปต่อแล้วมันแบบว่าไม่ฟูอ่ะ แล้วมันแย่กับคุณทั้งคู่อ่ะ ก็ควรต้องแยกนะคะ อืม ประมาณนี้ แต่เรื่องของกรกฎนี่เป็นเรื่องที่ดีค่ะ มาสุดท้ายละมาดูกันเลยว่า ชาวลัคนาราศีอะไรที่มีผลต่อใจกับชาวกรกฎบ้างนะคะ เจมินายค่ะ ราศีมิถุนเป็นธาตุลม ทอรัสค่ะ ราศีพฤษภเป็นธาตุดิน สกอร์ปิโอนะคะ ราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำ โอเคค่ะ ขอจบชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็มา YouTube นะคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็มาไลค์แชร์กันด้วย คอมเมนต์กันได้นะคะ TikTok มาดูกันได้มาส่องได้นะคะ ส่วนใครอยากดูดวงกับหมวยก็ add ไลน์นะคะ ไอ ดี ที่ขึ้นเขียวๆตรงนี้มาได้ถามค่าครูได้ แล้วก็สามารถพูดคุยสอบถามได้ทุกเรื่องราวนะคะ ก็ขอจบชาวราศีลัคนาราศีกรกฎแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาใจช่วยค่ะสำหรับใครที่เหมือนแบบว่าห่างกันเนาะแต่สำหรับใครที่อยู่ด้วยกันแล้วพูดคุยดีต่อใจกันแล้วก็พากันไปฮันนีมูนเลยค่ะ support ค่ะ บ๊ายบาย